อยากสำเร็จมากขึ้น อยากมีความสุขมากขึ้น คุณต้องยกระดับพลังงานระดับการสั่นสะเทือนของคุณ อาจารย์จะมีแง่คิดอันหนึ่งให้ สองเรื่องนะ เรื่องหนึ่งคือความเชื่อ เรื่องหนึ่งคือการจดจ่อ คุณจดจ่ออยู่กับอะไร เอาจริงๆแล้ว การเสกก็คือการจดจ่อนั่นเอง เมื่อเราจดจ่ออยู่กับอะไรเยอะๆ เราก็จะเสกสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเพียงคุณรู้ว่าคุณจดจ่ออยู่กับอะไร คุณจะได้สิ่งนั้นเข้ามาเยอะขึ้น นั่นแปลว่าคุณช่วยเปลี่ยนหรือเลือกการจดจ่อ ยกตัวอย่าง สมมติมีคนหนึ่งเปิด เปิด YouTube เปิด Facebook เปิดอะไรก็ได้ แต่เขาจดจ่ออยู่กับมวยไทย อย่างมหาศาล คุณคิดว่าเวลาที่เขาเปิด Google เปิด Facebook เปิด YouTube เขาจะดูอะไร คนชกกันมวยไทย ให้คนชอบมวยปล้ำอย่างมากเลย บ้าคลั่งมวยปล้ำมาก เขาจะมองหาแต่มวยปล้ำอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็จะได้ดูมันอย่างเยอะ มันจะเยอะในชีวิตของเขา เพราะว่าเขาจดจ่อ ถูกไหม ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรสักอย่าง เขาจะเจอมันอย่างเยอะเลย เพราะฉะนั้นเพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้ใจตัวคุณเองว่าคุณอยากได้อะไร แล้วคุณก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นให้เยอะๆ ถัดไปคือเรื่องความเชื่อ ความเชื่อเนี่ย มันสำคัญมาก เพราะว่าปกติแล้วเราจะไม่รู้ตัวว่าเรามีความเชื่อในข้อจำกัดอยู่ ทำไมอีลอน มัสก์ไม่มีความเชื่อในข้อจำกัดเลย เพราะว่าเขาเชื่อว่า สามสิบสาม บาทเขาอยู่ได้ ในเมื่อเขาไม่กังวลเรื่อง สามสิบสาม บาทอีกต่อไปแล้ว เขาเลยไปคิดว่าเขาจะทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ เขาเลยสนุกกับมันมาก แต่เราเนี่ยกว่าจะคิดได้อย่างอีลอน มัสก์เนี่ย คืออีลอน มัสก์คิดได้แต่ตอนเขายังหนุ่ม แต่เราอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เริ่มมาคิดได้อย่างอีลอน มัสก์ เฮ้ยทำไมต้องไปกลัว นี่คือเหตุผลว่าถ้ายิ่งคุณคิดอะไรได้แบบอิสระมาก แล้วคุณมีชีวิตที่มีความกลัวน้อยมากเนี่ย แล้วเวลาคุณเหลือเยอะๆ เวลาของคุณเนี่ยเป็นทรัพยากรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ อย่างแน่นอน อาจารย์จะยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณเจอคนในโซเชียลมีเดีย แล้วคนคนนี้ทำอะไรบางอย่างแล้วโคตรรวยเลย สิ่งแรกที่คุณควรจะคิดเลยก็คือ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ แต่คุณจะเลือกหรือเปล่านั่นเรื่องของคุณ คุณอยากจะเลือกมันหรือไม่เลือกมัน ถูกไหม บางคนออกมาบอกเขาจะสอนคอร์สนั่นโน่นนี่เต็มไปหมดเลย คุณก็ทำได้ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทำ แต่ถ้าคุณไม่เลือกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณไม่เอา แต่คุณต้องมีความคิดว่า ตัวเอง ไม่มีข้อจำกัดอะไร นะไม่สำคัญว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณไม่มีข้อจำกัดอะไร คุณอาจจะเห็นคนออกมาสอนภาษาอังกฤษ คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณจะสอนคุณก็สอนได้ แต่คุณจะเลือกทำหรือเปล่า เวลาที่คุณเห็นใครโอ้ค้าขายออนไลน์ขายดีมากเลยก็เหมือนกัน คุณควรจะเชื่อว่า ถ้าคุณจะทำคุณก็ทำได้ เชื่อไปก่อนเชื่อไปก่อน แล้ววิธีทำค่อยมาทีหลัง นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเรามองโลกใบนี้คุณไม่เคยสงสัยบ้างเลยว่าเอ๊ะ ทำไมคนบางคนเนี่ยจึงยอดเยี่ยมเสียเหลือเกิน เพราะว่าเขาเชื่อดีมากเกี่ยวกับตัวเขาเอง เขาเชื่อ แบบที่คนอื่น ไม่กล้าเชื่อ นั่นเอง ฉะนั้นเวลาอย่างเงี้ย คุณคุณเชื่อไหมว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์อาจารย์ไม่ออกนามนะครับเพราะว่าเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ กลายเป็นนะครับคนที่สร้างแบรนด์ตัวเองสำเร็จ รวยเป็นมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นคนดีด้วย เยอะแยะไปหมด เพราะว่าพวกเขา เลือกมัน พวกเขาเลือกมัน ลองลองคิดดูว่า ถ้าหากว่าคุณ เลือกที่จะใช้ชีวิตที่มันไร้ขีดจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณไม่มีความกลัวเนี่ยมามาเหนี่ยวรั้งคุณไว้ ไม่ต้องไปกลัวนะครับกลัวที่จะล้มเหลวกลัวจะเหนื่อยเปล่ากลัวไม่คุ้มกลัวขาดทุนกลัวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสามสิบสามบาทคุณอยู่ได้คุณไม่ต้องกลัว คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งมากทางจิตใจ แล้วก็ เลือกความสุขพูดจริงๆ
และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะ ออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง